ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ที่ถอนหายใจเมื่อกี้ก็คือเป็นอารมณ์เสียนะครับ อยู่กับกลับมากับเกม Guardian Tales ครับผมกับผมสกาวนะครับ คือในตอนที่แล้วเนี่ย ผมกำลังหาว่าอีก สองเปอร์เซ็นต์ น่ะที่เราไม่ผ่านน่ะคืออะไรเว้ย ผมไปไล่หาทุกแมปเลยนะ จนมาสะดุดกับแบบแรกครับผม คือมีทางที่ผมยังไม่ปลดล็อกก็คือทางนี้ ในถ้ำนะครับผม แล้วก็มีทางหนึ่งเฮ้ย ทางลับปะเนี่ย แล้วมันมีอีกทางหนึ่งครับ ก็คือทางข้างบนนี้นะครับ ตรงเนี้ย คือผมผ่านไปไม่ได้เว้ย เข้าใจไหม เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ไอ้ทางในถ้ำเมื่อกี้คือผมไม่สามารถขุดหินตรงนั้นได้กับตรงเนี้ย ผมไม่สามารถเปิดได้เว้ย เออ ผมเลยไปต่อไม่ได้นะครับ ผมเดาว่าอีก สองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย มันคือตรงนี้ครับ ตรงถ้ำตรงนี้ไปไม่ได้เนาะ ส่วนป่าแคนเทอร์เบอรี่ตรงนี้ก็ไปไม่ได้นะครับ ก็เลย วันนี้ผมจะมาแนะนำเมืองนะครับ ไอ้เกาะลอยฟ้าของเราเนี่ยนะ ที่เราได้มาในคลิปที่แล้วเนาะ เนี่ย เสียงน่ารักมากนะฮะ เสียงเจ้าหญิง ไอ้เนี่ย <coughs> มันคือเมืองเก่าแก่ครับผมที่มีอารยธรรมเนาะ แล้วตอนนี้เราก็เป็นผู้ครอบครองนะครับ คือในเมืองเนี่ย เราสามารถทำเป็นเมืองขนาดย่อมของเราได้เลยนะครับ นะครับ สามารถแต่งเติมใส่นู่นใส่นี่ได้นะครับ โอเคเนาะ ผมจะอยากได้น้ำพุน้ำพุร้อนไปตรงไหนดีวะ คือเราสามารถแต่งเติมยังไงก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ โอ้มันโคตรเจ๋งนะครับ นะ ส่วนทางแถบทางซ้ายผมที่จะมีรูปหลอดอาหารแล้วก็อันเนี้ยครับ มันคือความพึงพอใจเนาะ ผมจะใส่ทุกอย่างที่นี่เลยแล้วกัน สนามกลางแจ้งสร้างตรงนี้ แล้วก็ร้านโรงเบียร์นี่อย่าดีกว่านะครับ เพราะว่าแต่ตู้น้ำอารมณ์ร้านกาแฟดีกว่า นี่ โอเค ส่วนอันนี้ผมยังไม่ดูเลยนะครับ แค่กดไปรับเพชรแล้วก็ข้ามได้ มันข้ามได้นะครับ ผมจะมาดูในตอนนี้ละกันกับทุกคนเลยนะครับ ไป อันนี้เห็นแล้วนะ ปอดของท่านที่ขยายใหญ่ขึ้น เหมือนลูกโป่งน้ำ เพียงแค่กระตุ้นเล็กน้อย ภรรยาที่คร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด ท่านคงจะเบื่อหน่ายใช่ไหมล่ะ โฆษณาอะไรวะเนี่ย ข้าได้เตรียมสินค้าที่เหมาะเหม็งมาเพื่อท่าน มาเพื่อท่านด้วยนะ จะอ่าน จะอ่านสะดุดทำไมเนี่ย มาสคอง ป้องกันไวรัสทีได้ถึง เก้าสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำอย่างประณีตแบบ handmade ฆ่าเชื้อโรคในห้องได้สะอาดเกลี้ยง ขอตอนนี้ได้ไหมสักอันหนึ่งนะโควิดกำลังระบาด แต่มันก็หยุดแล้วแหละ คุณพ่อ คุณลูก น้องหมาก็ด้วย ด้วยมัสคองอันนี้ต่อให้อายุเฉลี่ย ที่คาดหวังเป็น ยี่สิบเจ็ด ปีก็สบายมาก ตอนนี้สามารถสั่งออนไลน์ ได้แล้วที่ เว็บ คามาซอนสโตร์ ดอท คอม สักมัสคองนะครับทับมัสคองด้วยนะ อู้ ถ้าซื้อแบบเซ็ตครอบครัวลดทันที เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คามาซอนสโตร์มัสคอง ไม่ต้องบอกเว็บเยอะนักหนาก็ได้กูไม่ซื้อหรอกเออ เอาตรงนะไร้สาระ ไร้สาระมาก แถมกูพากได้เหี้ยมากนะ นี่เป็นโรงแรมครับผมสามารถอัปเกรดโรงแรมได้นะตอนนี้ ไอ้ค่าที่ต้องซื้อเนี่ยคือเก็บหัวใจจากตัวไอ้ที่เดินอยู่ เอ็น พี ซี ข้างล่างแล้วก็มี quest ด้วยนะครับ มี quest ที่จะให้ด้วยนะผมอัปเกรดโรงแรมหน่อยแล้วกัน อัปเกรดโอเค ใช้ Android ผู้น่ารักของเราในการสร้างนะอุ้ยน่ารัก ใส่ชุด maid ด้วยได้ไหมน่ะ น่ารักจริงๆเชียว ทั้งเมืองนี่มีแต่ผู้หญิงนะฮะ กาโร่นี่ก็น่าจะเป็นตัวเมียนะ โอเค โอ้ปลดล็อกโหปลดล็อกเต็มเลย โอเคผมสร้าง เอ้า ทำไมกัน กูอยากสร้างน้ำพุร้อนตรงนี้ไม่ได้เหรอนี่ไงได้ โอเคน้ำพุร้อน ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็น้ำพุร้อนอีกที่หนึ่งเป็นไง โคตรการตลาดอะ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวค่อยเก็บเพชรเอ้ยไม่ใช่เก็บเพชรว่ะหรือเก็บตังค์ซื้อรูปปั้นฮีโร่ตรงนี้นะครับเท่ดีเนาะ ข้างล่างนี่ก็เอ้ยร้านเกี๊ยวว่ะเฮ้ยน่าสนใจนะซื้อร้านเกี๊ยวดีกว่าโอเค ตรงนี้เป็นร้านน้ำใช่ไหมสร้างร้านน้ำเอ้ยร้านนมจัดไปดี โรงเบียร์นี่เอาไว้ข้างล่างดีกว่านะครับแถวๆนี้ดีกว่าเนาะ ไม่เหมาะกับเด็กไงข้างบนเด็กเยอะนะฮะ โอเค รับมาเยี่ยม ร้านอาหารไม่ถูกใจ เออร้านอาหารเออไม่มีไอหัวใจแล้วอะ ซื้ออะไรหมดวะกูซื้อนี่หมดไง โอเคช่างหัวมันนะ เอาละมา <coughs> ไม่สิตอนหน้าดีกว่าจะได้ยืดคลิปยาวๆนะ เออทำอะไรต่อดีวะ สุ่มไหมโอเค เราเปลี่ยนใหม่หมดเลยกะว่าจะ เล่นต่อวันนี้มาสุ่มกันดีกว่านะครับผมต้องการอาวุธใหม่นะครับให้กับเออทุกคนนะครับ ส่วนฮีโร่นี่ไม่ต้องการนะครับเพราะว่า มันยังไงอะ เอ่อ ถึงจะเก่งแค่ไหนผมก็อัพได้ให้มันเก่งขึ้นได้นะครับก็นะ สุ่มไปเลยอาวุธ สิบครั้งจัดไป ตอนนี้ต้องการอาวุธมากกว่านะครับ ส่วนฮีโร่นี่ค่อยคุยกันในอนาคตละกันนะครับ ลงชื่อ เอ่อ ชื่ออะไรดี สกอล่าเหมือนเดิมก็ได้อะ S K U L L A นี่ โอ้โห แม่งเอ้ย ของกระจอกหมดเลย ตะกร้าใหม่ โอเค อุ้ยดาบเขียว อู้เท่ ธนูน เฮ้ยตะกร้า อุ้ยน่ารัก ตะกร้าแมวเหมียว สีดาวด้วยนะ อู้แจ่มเหมือนกันนะเนี่ย ปืน อะไรอะ ดาบกายสิทธิ์ทองคำ โอเค ได้ของใหม่เต็มเลยนะครับ เราไปรับของกันนะครับ เวลาเราได้อาวุธใหม่มาเนี่ย เราเข้าที่ความรู้นะครับ แล้วมันก็จะได้เพชรมาเนาะ อัพด้วย โอเค อัพเลเวลไป ตะกร้าแมวนี่จะใส่ให้รอเลนได้นะครับ แล้วนี่อะไรเครื่องประดับเหรอ ตาหูคนคลั่งศาสนา โอเค ต่อไปก็ที่เข้าที่ฮีโร่ เอ้ยไม่ใช่ ฮีโร่ ปั๊บปั๊บโหลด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  รอเรน ตะกร้าแมวเหมียวไง
もっといいものはないですか？
โอ้มีเวลมาให้ด้วยเหรอ ใส่สร้อยคอนี้ดีกว่า โอเค
もっといいものはないですか？
ปลุกพลังรอเลนหน่อยนะ ผมปลุกพลังมาส่วนหนึ่งนะครับ ทุกๆ ทุกตัวเลยเนาะ ปลุกมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เออเนี่ย โอเคเต็ม ต่อไปก็ อัพแหวนไหม ใส่นี้ดีกว่าวะ อัปเกรดอะ โหสุดยอด สามารถเอาพวกนี้มาย่อยแล้วก็อัพได้นะครับ อัพไป ยี่สิบเอ็ดพอ อันอื่นก็ยังสูงกว่าอยู่ดีนะเนี่ย อ่า อันนี้ยังยังเทพกว่าอยู่ดีนะ แต่อันนี้มันบวก stat เยอะไง บวก critical เอ้ยความเสียหายกายภาพ บวก เอ ที เค ด้วยนะฮะ Attacker เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โจมตี ห้าสิบ อันนี้เมื่อเจอกับศัตรูด้วยเพิ่มพลังโจมตีบวก แปดเปอร์เซ็นต์ โอเคมา ไหนดูซิ รอเรน ไม่รู้จะอัพอะไรนะฮะ โอเค เอาตัวอื่นด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค อุ้ยดาบ ดาบทองคำ โอเค ใส่ไป ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยแม้แต่นิดเดียว เสียงภาคก็สุดยอดฮะ โอเค อัพไปเลย เราเก็บสี่ดาวไหมโอเค อัพสี่ดาวดีกว่านะครับ อันนี้เวลยี่สิบแล้ว โอเค บวกหน่อยหนึ่ง โอเค ใส่ค้อนไปอันหนึ่งก็ได้ แล้วก็หนูน้ำหมวกแดงนะครับ อันนี้ผมอยากจะอัพมากเลยเนาะ อัพได้หน่อยเดียว เออไม่มีศูนย์ โอเค อัพฝั่งนี้ดีกว่า เอาละ อัพไป
私はトップを目指す。
หมดละ หมดเกลี้ยง โอเค หมดเกลี้ยง อันเนี้ย อันนี้หมด หมดอีกละ อัพไป อัพ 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 โอเค อัพ โอเค หมด หมดทุกอย่าง ตังค์หมดด้วย โอ้โห จนทีเดียว ตังค์เป็นแสนอะหมดภายในพริบตาคืออะไรอะนะ โอเค เปลี่ยนปืนได้ปะโอเค อัพปืนเลเซอร์ให้นะ ผมใส่ปืนเลเซอร์ให้นะครับ อันนี้มาอัพแล้วกัน ปืน ปืน โอเค อุ๊ย ตังค์ไม่พอ โอเค งั้น หลังจากที่สุ่มแล้วก็อะไรเสร็จแล้ว ผมมาลง dungeon โชว์สักครั้งดีกว่านะครับ เนาะ ให้คลิปนี้มันนานหน่อย โอเค รอยแยก dungeon เงินนะครับ เฉลี่ยแล้วตาหนึ่งก็ได้จะประมาณสัก ไม่กี่พันนะครับ เนาะ อ๋อ เป็นท่าแนะนำครับ ไอ้ตรงที่มีสีเขียวขึ้นน่ะมันคือ เห็นตรงนี้ไหม ตรงก่อนคำว่าเข้าอ่ะ มันจะมีธาตุแนะนำอยู่นะครับ ก็สามารถนำธาตุที่มันแนะนำมาได้เนาะ ไร้ธาตุนะฮะ เป็นธาตุไฟ ธาตุ ธาตุ เอ่อ ธาตุแสงนะครับ มาเข้ามา การอัพของอะไรต่างๆในเกมนี้ผมก็โง่นะ ผมไม่รู้เลยนะครับ ไม่รู้จะอัพยังไง พอเอามันพอของปากของพอพอเนาะ ผมจะเน้นเรื่องการผจญภัยแล้วก็ story ของ story มากกว่านะครับ
舐めてんの？
อืม โอเคไป
雑魚これはどう？
อืม
雑魚の
ข้างล่างมีทางด้วยใช่ป่ะเมื่อกี้ หรือว่าทางตันเฉยทางตันเฉยเวรละ เอ่อ ทางนี้
舐めてんの？
อืม
の？
โอเค เฮ้ย มีบอสด้วยเหรอเฮดเคจำไม่ได้ว่าด่านแรกมีป่ะนะผมลืมไปละ
すぎるわ。
โจอ้า ตายซะ
オーケー、
แมงกุจีเหรอ
かかってきやがれ。
โอ้โห ทองร่วงมาเต็ม โอเค นะครับ ในแต่ละ map แล้วก็แต่ละ dungeon ที่จะแตกต่างกันไปนะครับผม ทั้งการทั้งการทำ quest เนาะ แล้วก็ไอ้บทที่เราต้องทำใน quest นั้นนะครับ อย่างอันเนี้ย มันเป็นเกี่ยวกับจราจรนะผม ผมเล่นไปแล้วเนาะ เออ โอเคไหนจะลองเล่นไม่ได้นะ มันเข้าได้ตามวันเนาะ อันนี้ผมเล่นไปแล้วเนาะ มันเกี่ยวกับการจราจรครับผม เราจะเข้าไปเล่นดีไหม ไม่เอาอะ เสียเวลานะ อยากรู้ก็ไปเล่นเองเนาะ เออ อันนี้ก็เก็บชิ้นส่วน ไม่ ไม่มีชิ้นส่วนที่ผมต้องการเลยอะ เฮ้ย มี อันนี้มีลาพิสอยู่ โอเค อยากได้อยู่ อยากได้อยู่ มาอัพ มาอัพ นะ บางทีก็โหลดนานไปนะ โอเค การคนเดียวเหรอ ได้ ได้หมดอะ ผมต้องไปอัพดาบเพิ่มด้วยนะ ดาบเวลสามสิบกว่านี่ ฟันตัวยี่สิบกว่ากว่าจะตาย อืม อืม เป็นไงคอมโบ เฮ้ย โอเค ไม่เป็นไร ตัวใหญ่เหรอ ฮึบ สุบ อื้อหือ เป็นไง โดนแทงเข้าเสียบหน้า จบ บอส โอ้ my god ไปโลด อุ๊ย อื้อหือ มีเหวี่ยงหลบ ปั๊บ หลบ ซุบ ฟันใกล้ๆ อุ๊ย อื้อหือ แล้วประชิด แทง จ้วเข้าไป ล้ม โอเค ติดสตันนะครับ จบแล้ว มันจบแล้ว อุ๊ย ซึม <coughs> ยัดตัว สำเร็จแล้วนะครับ ประมาณนั้น เฮ้ย โอเค แล้วไหนที่กูต้องการอ่ะ มี โอ้โห ได้สองอัน สุดยอด สองอัน โอเค มันล็อกให้แค่ตัวเดียวนะครับ อันเนี้ย อันนี้ใช่ โอ้ หนูน้อยหมวกแดง โอเค เราเล่นหนูน้อยหมวกแดงสักตาแล้วกัน อันนี้แวมไพร์ที่เราเจอนะฮะ <laughs> แวมไพร์ที่มาหลอกกูว่าหลงอะ เราไม่ค่อยแนะนำอะไรเลยเนาะ เหมือนไม่เล่นให้ดูแล้วก็พอเลยเอ้ย คุณรอเรนมาช่วย พวกผีนี่จะไม่ค่อยมีพลังป้องกันกับเลือดที่เยอะนะครับ มันค่อนข้างจะน้อยเนาะ เออ มันฆ่าง่ายอะ ประมาณนั้นอะ ฆ่าง่าย แต่มันตีแรงนะครับ ทางไหนวะ ทางนู้น มัน มันบางอะ แต่มันตีแรงไง โอเคไป ซึบ วนสองทีแล้วก็ อืม แมงกุจีอีกแล้ว ไป สอยมาลงมาแมงวัน
の敗北は予見されていますよ。
อุ๊ย อื้อหือ อ้ากระต่าย
残念。
เท่นะฮะ การออกแบบตัวละครในเกมนี้ผมว่าค่อนข้างดีเลยนะ ดีเลยแหละ ไม่ใช่ค่อนข้างอะดีนะครับ โอเค พิกซี่ แวมไพร์ โอ้โห แวมไพร์รัวๆ แวมไพร์รัวๆ เฮ้ย แวมไพร์เยอะไปแล้ว แล้วหนูน้ำบกแดงอะ กูมาเอาเพื่อเอาหนูน้ำบกแดง ไม่ได้สักอัน คืออะไร โอเค นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับตอนนี้ที่ไม่มีสาระอะไรเลย แล้วก็มาเล่นเพื่ออะไร เอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ได้อะไรมาเยอะเลยอะ เดี๋ยวไม่ใช่ ความรู้ โอเค ความรู้ ไอเทม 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 โอเค ได้โล่มา กระเป๋าอยู่ไหน กระเป๋า โอเค เราสามารถเปิดกระเป๋าได้นะครับ โอเค กระเป๋าตอนนี้เรามีอาวุธ ไม่ การ์ด costumer เราได้ชุดนี้มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ฮีโร่ที่ใส่ได้ มีชายและหญิง โอเค ไอเทมนะครับ มีแวมไพร์ เมียนี้ โห ตัวที่ผมได้นี่คือตัวดีใช่ไหม คุณหนูอัศวินลาพิสเนี่ย เพราะมัน เพราะมันแตกต่างจากอันอื่นเลยนะครับ ตัวดีแน่ๆเลยที่ผมได้มาเนี่ย เนาะ โอเคนะครับ กิจกรรม อันนี้เป็นของที่ตาม quest เนาะ ก็คือไอสว่านอันแรก รองเท้าเพกาซัสใช่ไหม แล้วก็กุญแจสู่ป่านะครับ โอเคนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเลย โอเค เอาตังค์มาครับ โอเค เก็บหัวใจเพิ่ม
ご先祖様、見守っててください。
เสียงภาคนี่
みんなを幸せにします。
ดีมากเลยนะครับ เสียงภาคนี่ดีมากเลยเนาะ โอเค มีเจ็ดร้อยกว่าแล้ว ผมจะซื้อร้านน้ำเพิ่ม อาหารเพิ่มเหรอ อาหารเพิ่มก็ได้อะ ตรงนี้ด้วยการซื้อแฮมเบอร์เกอร์นะครับ แฮมเบอร์เกอร์ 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 โอ้โห ลาพิษ ซดเบียร์ซะ โอ้โห ฝับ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 เลย สาวน้อยนักดื่มเหรอ
新しい技を思い出したわ。名付けて。
ตัดคลื่นความร้อน โอเคนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับตอนนี้ก็จบแล้ว โดยที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับผม นะ เราจะลุย จากทีทันกันละนะครับ เอ่อ อัพตัวอะไรเดี๋ยว อัพลาพิสละกัน โอเค นะครับ เดี๋ยวจะลุยอันนี้กันนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ จะอัดต่อกันเลยนะครับ เจอกันครับ